h ี p อ็มพ m แรงเกินต้าน5กลยุทธ์ธุรกิจโตศูนย์กระแส1 3 8คือตัวเลขการเติบโตของ h ีเอ็มพ m เราคือธุรกิจเครือข่ายท็อป10ของไทยที่พร้อมก้าวไปสู่ท็อป5ด้วยกลยุ 1> 1. ทธ์1พุ่งเข้าหาความท้าทาย h a ป p ี้เพีมเราคือธุรกิจขายตรงที่อยู่ในประเทศไทยมายาวนานกว่า23ปีครับเราสองคนก้าเข้ามาสานต่อจากคุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันแ a ป p y ้เพียมมีจํานวนพนักง,งานองค์กรเกือบ100ชีวิตอยู่ในประเทศไทยสปปลาวและกัมพูชาเรามีสินค้าที่หลากหลายครับกลุ่มอูโภคบริโภคกลุ่มเสริมอาหารสกินแคร์เครื่องสำอางเกือบ50รายการเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มีอัตราการเติบโตสูงเป็นอนันดับที่สองในอุตสาหกรรมเครือข่ายในประเทศไทย ความท้าทายของเราคือคนครับแน่นอนครับว่าคนต่างอารมณ์ต่างความรู้สึกเราต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยน mindset เขา motivate เขาได้ในวันที่เขาหมดไฟแค่เราคิดว่าเราทําได้เ่ยเราก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งหากเรามีความเข้าใจสมาชิกเราก็สามารถสื่อสารไปได้ตรงใจเับเขาครับ2ปรับตัวตลอดไม่หยุดพัฒนาวันนี้ครับมันมีแพลตฟอร์มมีเครื่องมือใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวินาทีบนโลกใบนี้ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงโลกจะบังคับให้เราเปลี่ยนแน่นอนเราต้องรับรู้รู้ตัวเองรู้คู่แข่งเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งต้องนำดาต้าเบสมาคิดกลยุทธ์ใหม่ๆพัฒนา,เค,าเครื่องมือให้กับสมาชิกแฮปปี <3. S 2> ้เพลสามารถเติบโตมาได้ตลอด2 3ปีที่ผ่านมาเพราะเราเข้าใจเพนพอยต์ของลูกค้าครับ 3. เลือกเครื่องมือที่ดีตัวช่วยผลักดันให้เติบโต เมื่อก่อนเราทํางานแบบแมนนวลเราไม่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ครับผมได้มีโอกาสไปฟังพอดแคสต์บริษัทนี้เนี่ยเผชิญปัญหาคล้ายกันกับ Happy m p p m เครับเขาได้มีการติดต่อ a c t AC Business ให้มาช่วยแก้ปัญหามีโซลูชันมากมายที่จะสามารถช่วยให้ Happy m p p m เนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ไกลามากยิ่งขึ้นครับที่ชอบมากที่สุดคือ d t t c แ One Call ทำให้ทีมงานผมสามารถรับสายได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบการโอนสายอัตโนมัติทําให้ทีมงานไม่พลาดโอกาสทําธุรกิจครับจากแต่ก่อนที่มีเบอร์กระจัดก,กระจายมากๆเลยแต่หลังจากที่เรามีเบอร์เดียวแล้วเนี่ยลูกค้าจําเบอร์ได้ง่ายขึ้นครับ โทรหาเราปุ๊บมีคนรับสายปั๊บทําให้การทํางานของเรานั้นเป็นมืออาชีพมากย,ยิ่งขึ้นด e แท b u s i n e s s เข้ามาซัพพอร์ตด้วยแพ็กเกจการบริการที่เหมาะสมครับสถานที่ตั้งของออฟฟิศเราเนี่ยเป็นจุดอับสัญญาณทีมงานด e แท b u s i n e s s ก็ได้มาติดตั้งเครื่องขยายสัญญาณให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิน้นผมเมงก็ได้สัมผัสความจริงใจจาก d e t a ็กแล้วก็รู้สึกว่า DeT ท็เองเนี่ยก็พร้อมอยู่เคียงข้าง SME ครับ4หัวใจของธุรกิจเครือข่าย Reorder the is King ต้องมีการซื้อ้ําอย่างต่อเนื่องครับสินค้าต้องดีจริง ได้ผลจริงไม่ใช่ว่าสั่งซื้อหนึ่งครั้งแล้วก็หายแล้วเราเองก็ต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดครับแน่นอนว่าการออกโปรโมชั่นนั้นเราอาจจะมีกําไรที่ลดลงไปบ้างการที่วันนี้เราสามารถเข้าไปนั่งในใจของลูกค้าได้ผมเชื่อครับว่ากำไรมันตามมาเองครับ 5. Connection คือกุญแจสู่โอกาสใหม่ๆเป้าหมายแท้จริงคือการเป็นธุรกิจเครือข่ายท็อปไฟของประเทศไทยครับสิ่งที่เราต้องทำนั้นคือการมองหาคอนเนคชันที่จะเข้ามาเพิ่มศักยภาพในการทําธุรกิจให้กับเราครับอย่างเช่นวันนี้ครับที่เรามีคู่คิดที่ดีที่ไม่ทิ้งกันอย่าง d t a ท Business ครับผมเชื่อครับว่าเราสามารถเติบโตไปด้วยกันได้ครับ d t a ท b u s i n e s s อยู่เคียงข้างธุรกิจพิชิตความสําเร็จร่วมกัน